เอ้ย ยังไง จะไปศูนย์แล้ว ศูนย์เด็กแล้ว จะไปศูนย์เด็กได้เหรอ
หอม นั่งหาว
ยืนขึ้นดิอ้วน ชุดสวย ชุดสวยเปล่า ฮะ ชุดสวยเปล่า แม่กำลังเสริมสวย โอ้โห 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 ชุดสวย น่ะ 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 ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ นั่น พี่แฝดก็กำลังเสริมสวยแล้ว พี่แฝด จะไปศูนย์แล้วจ้า นมเปรี้ยวได้ยัง ดูขนม ขนม นี่ครับขนม อันนี้ขนมเต็มเลย ไปแจกเด็กๆ ในศูนย์ด้วยเด้อ แจกเขาด้วยนะ แบ่งให้น้องเขาด้วย พี่เขาด้วย ไปศูนย์ ปิ๊ง ยิ้มก่อน อ้วน อ้าว ยิ้มอย่างนั้นนะ ยืนขึ้นดีๆ ดิ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วย <laughs> อะไร เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย พี่แฝด พูดดิ
เวลาเรียกสนใจมันหน่อย
จ้า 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 เออ มาเนี่ย เอามาเนี่ย
นี่อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งครับ ทำให้เสร็จก่อน นะครับ ก่อนนี้เสร็จแล้ว อ้วนเสร็จแล้ว อ้วนเสร็จแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปส่งตาไป รีบ รีบ เอ้ย ยิ้มหวานก่อน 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 ยิ้มหวาน ไหนชุดสวยกับ ดูครับ กระเป๋าก็สีชมพู เออ กระเป๋าสีชมพู
เต้นให้ดูก่อน
เต้น เต้น เต้นนะ เต้นถ่ายคลิปก่อนเนี่ย
ไม่เต้นค่ะ ไม่เต้นค่ะ
อ้าว อารมณ์ อ่ะ เป่าปิ๊ดปิ๊ดให้ตาดูด้วย เป่าเลยนะ พี่แฝดก็เสร็จแล้วเหรอ อ้าว
แล้วแป้งทาหน้าหน่อยพี่แฝด
พี่แฝดแบมือ
อะไรติดหัวคิ้วไว้นะ ดินน้ำมัน
ดู ดูครับ ก่อนไปศูนย์ ศูนย์เด็กเล่นของบริษัท
ยายลดลงก่อน
นี่ครับ อาการก็เป็นอย่างนี้อ่ะ งองแงงงองแงงบ้าง เออ จ้า จ้า นี่ใครฟังไม่รู้เรื่องนะ แม่ฟังไม่รู้เรื่อง 2 ขวบเลยเด้อนี่ คุยเงี้ยวเงี้ยว คุยมันเปลี่ยนจ้อย
อ้วนยังพูดรู้เรื่องกว่าอีก
เออ อ้วน ยิ้มหวานก่อน อ้วน ยิ้มหวานก่อน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน <laughs> ให้พี่ด้วย ให้พี่ด้วย ให้พี่เล่นด้วย
นู่นยายไปแล้ว
โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
พี่แพรไปแล้ว ยายไปแล้ว
ยิ้มก่อน